ไก่เตือนเด้อ ไก่เตือนเด้อกันเตือนทางบ้าน ลูกเจ้าขี้คลาน นอนได้แม่ปลุก เออคือแม่ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรแล้วอ่ะ แม่เอาเพลงไก่เถื่อนเหอะตรงนี้มาร้องให้ฟังแล้วเนี่ย แม่หมดเพลงในสต็อกแล้วนะ โอ้ย สุดยอดมันอิ่มกินนมแล้วมันฟินจังเลย แม่ว้าวุ่นมากเลยตั้งแต่มีลูกแฝดสองคนออกมาเนี่ย หืมก็ นี่นะคะวิถีแม่ลูกแฝดแล้วก็วิถีลูกแฝด เดี๋ยวเราจะทำ YouTube กัน ชื่อ My Baby So and Mone นะคะเผื่อพี่ๆคนไหน ที่บอกว่าอยากให้ลงน้องเยอะๆ ลงน้องเยอะกว่านี้อยากดูยาวๆ ช่วยคอมเมนต์มาด้วยว่าอยากดูอะไร เพราะว่าจะได้ทำถูก ปกติก็ถ่ายกันทั้งวันอยู่แล้ว แต่ก็คือจะได้ถ่ายเรื่องที่พี่อยากรู้ไง เผื่อจะได้เป็นประโยชน์ สร้างความบันเทิงให้